กลับมาต่อครึ่ง
เอา
<laughs> แรกหรือครึ่งหลัง
ครึ่งหลังครึ่งหลังครึ่งหลังน้อยแล้วนะเหลือเวลาน้อยแล้วคุณถนอมมันหมดไปครึ่งแรกเยอะแล้ว
เราเริ่มครึ่งหลังก่อนไหมครึ่งแรกอะ
เอาสักครึ่งก็แล้วกันเอา
เอาเราค้างอยู่หน่อยนึงบทนำนะ
ฮะ
บทนำของมติชนนี้คนนอกคนในก็เรื่องนั่นแหละ
เรื่องสปช
สปช
จะเอานอกคนนั้นก็จบไปแล้วนะ
ก็จบไปแล้วนะครับ
ได้มาแล้วเมื่อวานได้มา20
20 คนเรียบร้อย
คนเรียบร้อยเลย
วันนี้ก็น่าจะได้ครบ36อ่ะ
ผิดคาดนิดเดียว
ที่
อาจารย์ชัยนันท์สมุทรวณิช สอบตกอ่ะ
เพราะว่าแกคงความเห็นแกน่ะ
แกไปพูดไอ้เหลือสส จังหวัดละคนนั่นแหละ
จังหวัดละคนเนี่ยแกก็เลยตกเลย
ตกเลยแกเสนอเขาเรียกว่าผมก็เรียกว่า offside ภาษา AEC ภาษา AEC ก็เรียกว่า offside คือล้ำหน้า
เออเกินเหตุเกินไป
คือ ภาษา AEC เราก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยเพราะว่าจะเข้า AEC แล้ว
จริงๆเนี่ยต้อง กฎหมายการเขียนกฎหมายต้องไม่ตัดสิทธิ์สสหรือสวเพราะสสสวคือตัวแทนของประชาชนมาจากประชาชนแต่เรากำลังรังเกียจตัวแทนของประชาชนเพราะเราไม่วางใจเขาถูกไหมฮะจริงๆก็ต้องให้อำนาจเขาเยอะๆโดยหลักแล้วนะเท่ากับให้อำนาจตัวแทนเยอะเท่ากับให้อำนาจประชาชน
ครับ ครับ ครับคือลดสสนี่ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าอย่าลดให้มากจังหวัดละคนมันไม่ไหว
ฮะ เออ
ถ้าว่าประชากร 200,000 ต่อสส1คน
ครับ
หรือ 250,000 ต่อสส1คน
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนประชากร 150,000 ต่อสส1คน
ฮะ
ก็คุณบอกลดไปอีกมันเยอะไปก็ให้เหลือสัก 200,000 เป็น 200,000 คุณจะมีปาร์ตี้ลิสต์เลยหรือไม่มีก็แล้วแต่ผมไม่ว่าอะไรนะแต่ว่าจังหวัดละคนเหลือ77คนมันเกินไป
ครับ ครับ แกลืมคิดไปว่าสปชก็มีตั้ง250ไม่ใช่77คนนะ
เท่าสปชยังดีนะเอาใหญ่
<laughs>
ให้สนชให้เท่าสปชก็พอฟังได้อาจารย์
ครับแค่นั้นแนวหน้าบอกคสช.ไม่ควรปิดกั้นบทบาทสปท.
แค่นั้น ครับ
คือเพราะว่านายกก็บอกว่าเดี๋ยวจะวุ่นวายไง
โอ้โหต้องเปิดโอกาสที่ผมเห็นด้วยนะคือต้องฟังความรอบด้าน
นะครับ ครับ
คุณจัดไปเถอะคือถ้าหากว่าไม่มีวาระอะไรแอบแฝง
ครับ
ไม่มีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไม่มี hidden agenda
วาระซ่อนเร้น
วาระซ่อนเร้น ผมเนี่ยหัดพูดภาษาอังกฤษทุกวันเลยอ่ะ
AEC
ตอนนี้เวลาเขาถาม พวกต่างประเทศว่าจะไปบางรักเนี่ยไปทางไหน
ฮะ ฮะ
เขาจะถามภาษาบางรักภาษา AEC เขาเรียก
ถามว่าไง
คือภาษา AEC บางรักในภาษาไทยถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกซัมเลิฟ
ฮะ ซัม love อะ <laughs>
ซัมเลิฟ
ซัมแปลว่าบาง love แปลว่ารัก
บางรัก บางรัก
<laughs> จะรู้กันไหมไปถูกไหมเนี่ย
ว่าถ้างามวงวานถ้าพาไปถนนงามวงวาน ภาษาอังกฤษก็คือว่า
ฮะ
งามวงวานใช่ไหม
ฮะ
Cycle Cycle beautiful yesterday เอ้า
Cycle แปลว่าวง
วง beautiful แปลสวยงาม
สวย
yesterday ก็เมื่อวาน
จะ
Cycle beautiful yesterday
ไปถูกหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่รู้แหละเราก็ต้องแปลมันตรงกับภาษาอังกฤษแหละ
สงสัย แนะนำอย่างนี้บอกไปงามวงวานก็ไปโน่นโผล่บางรักโน่นแหละ
Some love some love
ซับเลิฟโอ้ซับเลิฟ
ต้องอย่างนั้น
เอ้พูดอย่างนี้นี่ตอนป.3 อ่านออกยัง
ผมภาษาอังกฤษเนี่ย เชี่ยวชาญ
ป.3 อ่านได้ไหม
อ่านได้นี่อ่านภาษาอังกฤษอ่ะ
อ่านได้ ภาษาไทยเนี่ย
เอาภาษาไทย
อ่านได้ไหม
อ่านได้
ไม่
<laughs> คุณจะไม่อ่านเลยผมนี่เก่งหลายภาษานะ
ยังจำได้ว่าตอนป.3 นี่อ่านหนังสือออกไหม
อ๋ออ่านออกนี่ผมอ่านออกแต่ป.1 นะ
โอ้ดีกว่ายุคนี้เยอะเลยทั้งนั้นยุคนี้นี่
ยุคนี้ นะไหม
คุยเรื่องนี้หน่อยนะ
ฮะ
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ
ครับ
ชื่อนายกมลยอดรอดคล้าย
รอดคล้ายกำมลรอดคล้าย
แกบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทั่วประเทศจำนวนถึง 35,000 คนจากจำนวน 600,000 คนหรือ 5.8% อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ครับ ป.3 อ่านหนังสือไม่ออก
อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นะครับแล้วก็ยังมีอีกจำนวนมากนะอ่านได้นิดๆหน่อยๆ
โอ้โหตายอย่างนี้ต้องปรับปรุงขนาดหนักนะเนี่ยปฏิรูปต้องปฏิรูปขนาดหนักนะกระบวนการศึกษาไทยนะ
ผมว่าก่อนที่สปช.จะคิดจะปฏิรูปกันยกร่างกฎหมายกันเนี่ยนะไปดูเรื่องนี้เสียก่อนนะ
ว่าเด็กไทยมันอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย
จะปฏิรูปกันยังไง
ตายตายตาย
เขียนมาแล้วเขาอ่านไม่ออกอ่ะ
คือสมัยนี้มันอย่างว่าแหละคือเด็กมันก็ไม่ค่อยได้เขียนหนังสือไม่ค่อยอ่านมันเอาสำเร็จรูปหมดทุกอย่างเลยเปิดแท็บเล็ตเนี่ยแหละ
แท็บเล็ตกดเอาเลยจิ้มเอา
สำเร็จรูป เมื่อก่อนโอ้สมัยผมหนู
จิ้มดูภาพเอา
ต้องเขียนจดหมายลูกโซ่
ฮะ <laughs> ยังไง
คือต้องเวลาเราก็จะเขียนเขาเรียกจดหมายมิตรสัมพันธ์
ครับ
ส่งนะเด็กส่งคุณเลขที่12 ชั้นม
ครับ
3/1 โรงเรียนกัลยาณี ลำปางกัลยาณี
ฮะ
แล้วก็ส่งไปแล้วก็ใครเลขที่12 นี่ก็ตอบแล้วก็เขียนกันไปเขียนมามันก็ฝึกภาษาไปด้วยไง
12 เป็นจดหมายลูกโซ่สัมพันธ์น่ะ
ของผมนี่ผมจำได้เลยนะ
ครับ
โรงเรียนมิตรสัมพันธ์ชื่อ จำเรียงวงคำล่า
ครับ
ผมยังไม่เจอเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะ
<laughs> จังหวัดไหน
จังหวัดลำปางโรงเรียนเขลางนคร
ลำปางอ่ะ อ๋อแสดงว่าคุณต้องเลขที่เดียวกันเนี่ย
เลขที่เดียวกันส่งมาที่โรงเรียนปากพนัง
ส่งมาที่เลขที่12ปากพนังคือคุณเทพไทยอ๋อ
แล้วผมก็ตอบไปก็ถามว่าเขาชื่ออะไรก็บอกชื่อจำเรียงนามสกุลวงคำล่า
ฮะ ชื่อ ถามมาฮะ
โรงเรียนเขลางนครขลางนครนะเขลางนะเขลางนครน่ะ
เขลางเขลาง เมืองเก่าอะเขลาง
ลำปาง ผมว่าตอนนี้ไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย
หาตัวหน่อย
หาตัว
คุณจำเรียง
ชื่อจำเรียงวงคำล่า
วงคำล่าถ้ายังมีชีวิตอยู่หรือว่ามีทุกข์สุขยังไงคุณเทพไทยคิดถึง
เพราะว่าเป็นจดหมายมิตรสัมพันธ์สมัยเรียนม.1 อ่ะ
อ๋อเค ยตอบกันไปกันมา
ตอบกันไปมาแล้วก็หายชื่อจำเรียงวงคำล่าผมยังหาไม่เจออยู่ทุกวันนี้
อ๋อ <laughs> จำแม่น
<laughs> จำแม่นนี่ก็ชื่อแปลกอ่ะ
จำ ชื่อแปลก
ชื่อจำเรียง
เออ
นามสกุลวงคำล่า
วงคำล่าไม่ใช่วงคำเหลานะ
วงคำล่าเนี่ยก็แสดงว่าภาคเหนือแหละ
ภาคเหนือ
คำล่าในภาคเหนือ
ใช่
ถ้าหนูหนูนี่ภาคใต้
ภาคใต้
หนูเอียดหนูชัย
เออ
หนูขวัญ
ครับ
พอตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นมูสิก
ฮะ
คือให้มันคลาสสิกหน่อยแบบ วีระมุสิกพงศ์เนี่ย
มุสิกก็หนูใช่ไหมแปลว่าหนู
หนูดิ วีระมุสิกพงศ์นี่จริงๆนามสกุลหนูพงศ์แกก็เปลี่ยนเป็นวีระมุสิกพงศ์
ดูดีหน่อย
ดูดิตอนหลังแกเปลี่ยนเป็นวีระการขึ้นมาอีกเนี่ย
เติมก็ไปอีกนิดนึง
ชื่อมันเป็นเหมือนกับเจ้าชายเลย <laughs> วีระการ
<laughs> วีรการ
มุสิกพงศ์
เอ๊ะคุณเทพไทยเคยไปวัดนี้ไหม
วัดไหนครับ
ควนหนองหง
อ๋อวัดควนหนองหงส์สี่แยกควนหนองหงส์อยู่ข้างถนนสายเอเชียชะอวดไง
ที่เขาชุมนุมกันไอ้สวนยางอ่ะใช่ไหม
สวนยางควนหนองหงส์โมเดลอ่ะ
เคยไปไหมวัดนี้
ทีมลูกขวานลอยลมผมจะไม่ไปได้ไงอ่ะ
เคยเข้าไปในวัดไหม
อยู่ใกล้วัดเก่าเคยผ่านไปแต่ผมยังไม่ได้เข้าวัดนะยังไม่ได้เข้าวัดควนหนองหงส์
ไม่ ลองไปดูหน่อย
ทำไมครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปจับบ่อนในวัดเนี่ย
อ๋อ
เล่นกับศาลาการประเรียนน่ะ
บ่อน งานศพหรือเปล่าหรือไม่
ไม่มีศพนี่
ไม่มีศพจัดโดยเฉพาะเลย
<laughs> ไม่มีศพ ชื่อบ่อนอะไรรู้ไหม
บ่อนอะไรครับ
บ่อนสมภาร
เจ้าวาดเลยเหรอ
ชื่อบ่อนสมภารใครเป็นเจ้าของทราบไหมฮะ
ใครครับ
ดาบตำรวจโรงพักที่นั่นแหละ
จัดให้มี
นี่ตามข่าวเลยนะ
ตามข่าวเลยเหรอ
ฮะผู้ว่าพาจับเองเลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้เสียชื่อหมดเลยอ่ะ
อยู่ในวัดแล้วหนีกันทั้งฆราวาสทั้งพระหนีก็ไปอยู่ในกุฏิอ่ะ
จีวรปลิวกันเลยเหรอเนี่ย
หนีก็ไปอยู่ในกุฏิบางคนก็หนีข้ามกำแพงทิ้งรถเป็นร้อยคันอ่ะรวมๆอ่ะนะ
เนี่ยที่ภาพข่าวนี่เหรอเล่น
จับ
ในโลนี่
ไฮโลโปปันไพ่แคงเล่นหมดครบเลยดัมมี่
โอ้
นี่ศาลาวัดนะ
ก็มันกว้างดีนี่ <laughs> ก็เป็นธรรมดาโอ้เสียชื่อจังหวัดผมหมดเลยถ้างั้น
<laughs> เสียนี่ปืนปลอมปืนปลอม
เอาละ
ปืนปลอม
คุณรู้สึกรู้รายละเอียดเยอะเลยนะเนี่ย
นี่ผมต้องสนใจบ้านเราอ่ะแล้วมันเสียชื่อเสียหายหมดเลย
เสียชื่ออย่าจะยุ่งแบบนี้นะอย่าจะทำเลยครับ
ก็จับได้11คน
นะ
เป็นหญิงเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ครับ
10คน
ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคน
ผู้หญิงวิ่ง
นอกนั้นหนีได้หมดไงผู้ชาย
ไม่ไหวหรอก
หนีก็ไปอยู่ในกุฏิ
อะไร
ไปเรียกอยู่ตั้งนานไม่ออกพังประตูจะเจอ11คนผู้ชายคนหญิง 10นี่เราก็บอกเลยนะบางวันก็พระเล่นด้วยนะเนี่ย
โอ้โห ฮะ ละ
ตำรวจทหารฝ่ายปกครองผู้ว่าจัดการเลยเมื่อวานนี้เขาไปยึดที่ที่เขาบุกรุกไงผ่านมาทางวัดเอ๊ะทำไมคนเยอะวัดนี้
ครับ
รถจอดเต็มเลยคนก็เยอะเข้าไปเลย
ฮะ ครับ
พอเข้าไปปั๊บกระจ๊ะเอเล่นกันอยู่ที่ศาลาวัดเนี่ย
อ๋อ ก็เห็นรถจอดอยู่เพียบ
ฮะ
ก็เหมือนเวลาผมไปลงพื้นที่นะบางทีก็ไปลงพื้นที่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จอดเป็นโอ้โห
เขาทำอะไรกันนะ
เป็นร้อยคัน
เขาทำอะไร
คนไม่มีอะไรเงียบ
ฮะ
<laughs> ไปเล่นแข่ง <laughs> ไปแทงไฮโลก็เรื่องปกติเรื่องปกติก็
เอาก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะอย่าให้เสียชื่อเล่นกันในวัดไม่ได้มาโน่นถ้าอยู่ในวัดก็ต้องบวชแบบหลวงลุงอ่ะ
ครับ อย่า ฮะ
กำลังบวชกันอยู่ตอนนี้
ครับ ก็เอาในคอลัมน์ไหมกันนี้
ในคอลัมน์เนี่ยเราก็ไปหลายเยอะแล้วนะ
เดี๋ยว
คอลัมน์ไปเยอะแล้วนะ
บทนำแล้วคอลัมน์ไปเลย
คุณเทพไทยสนใจอะไรนะเทียบท่าหน้าสามแจ้งเกิดใครอ่ะ
แต่หน้าสามนี่เพื่อนผมเลยดิ
ใครอ่ะ
เจเมล
สสจังหวัดไหนอ่ะ
<laughs> นี่ จังหวัดมหาสารคาม
ชื่ออะไรนะ
เจแมวชื่อกุสุมาวตีสิริโกมุต
คนที่ชอบพูดเหมือนกันนะในสภานะ
แกอยู่บ้านผมเหมือน
นักพูดน่ะ
หุ่นแกเหมือนกับขี้พระตัดท่อนอ่ะ คุณรู้จักขี้พระตัดท่อนไหม ขี้พร้าตัดท่อนคือ
ฟัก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 
ฟัก ฟักตัดแต่ท่อนหนึ่งเหลือครึ่งอ่ะ
เท่ากันแล้ว
นี่เหมือนแกแหละเสมอต้นเสมอปลายหรือไม่ก็เหมือนข้าวต้มมัดหุ่นแก
เออ เออเออน่ารักอยู่
เจ๊แมวแกพ่อแกเป็นสสนะ
ชื่อ
คุณสวัสดิ์สิริโกมุต
อันนี้ก็
นี่เชื้อสายนักการเมืองเหมือนกัน
รุ่นสองอ่ะ
มหาสารคาม
มหาสารคาม
โกสุมพิสัย
มีอะไรเนี่ยวันนี้มีอะไรก็
คือเขาบอกแกแจ้งเกิดผมก็อ่านดูนะแกวปรุ่นเหี่ยวเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเหี่ยวแต่ว่าคนละรุ่นกับผม
ครับ ครับ
แกบอกว่าเขาบอกว่าเจ๊แมวสิริเนี่ย กุสุมาวตีชื่อโอ้โหเหมือนกับนางเอก
สุ <laughs> สุกุมารวตีสิริโกมุต
ชื่อเหมือนกับนางเอกในเรื่องไอ้นั่นเจ้าอะ
เรื่องอะไร ฮะ
ฮะ
เรื่องอะไร
โกโบริใช่ไหม สิริกุสุมาวตีสิริโกมุตเนี่ยอดีตสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าอัปเดตรูปในโซเชียลมีเดียมาอวดเพื่อน
<laughs> ฮะ ครับ
ว่าไปทอดกฐินที่อินเดียนี่แกชอบทักษิณนะนี่อันนี้แกบอกตรงๆว่าแกชอบทักษิณแล้วก็เสียดายบอกว่าไม่ได้เจอนายใหญ่
ฮะ อืม
แล้วก็พอบอกว่างานการเมืองพักชั่วคราวตอนนี้ก็ลุยงานธุรกิจ
แล้ว ครับ
แล้วก็ส่งลูกแกมีลูกสาวแล้วนะเนี่ยลูกแล้วลูกไปเรียนเมืองนอก
ครับ
ก็เสร็จแล้วก็จะมาตั้งเป็นเจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์
อ๋อ
เขา
ธุรกิจบ้านจัดสรรน่ะ
ทางนี้ก็บอกเตรียมแจ้งเกิดเป็นเจ้าแม่อสังหาร่างตุ้ยนุ้ย
อ๋อ <laughs> ร่างขี้พระครึ่งท่อนเนี่ย
โอ้ ขี้ปลาตัดท่อน
ขี้พระตัดท่อน
ขี้ปลาตัดท่อนคือฟักตัดครึ่งหนึ่งอะ
ก็อาจจะเป็นโอกาสดีในตอนนี้เว้นวรรคการเมืองสสใช่ไหมก็ไปทำธุรกิจบ้างไปเขียนหนังสือบ้างไปอย่างคุณองอาจได้ไปวัดเดี๋ยวนี้ไปวัด
ครับ ไปวัดใช่ไหม
ตามวัดป่าอะไรเงี้ยนะ
อันนี้แกก็ไปวัดอยู่นะนี่แกบอกผมว่าแกจะไปวัด พระธาตุนครศรีธรรมราช
แหละฮะ
แต่ว่าอย่าไปหาพระแอดนะ ต่อให้10พระแอดก็คงเกิดไม่ไหวแล้วอายุ 50 กว่าแล้ว
เลย
ถ้า
<laughs> เออ
ไปกราบพระธาตุ
ครับ
คือคนที่ไม่เคยไปนครศรีธรรมราชเนี่ยผมบอกตรงนะ
อืม
คือเขาก็มีคติบอกว่าเกิดมาหนึ่งชาติต้องกราบพระธาตุเมืองนคร
ครับ
ถ้าหากว่าใครไม่กราบพระธาตุเมืองนครก็เสียชาติเกิด
ฮะ
เพราะต้องไปกราบนะไปเที่ยวนครตอนนี้เครื่องบินนกแอร์ก็มี 7-8 ไฟแล้ว
ครับวันหนึ่งหลายเที่ยว
เอเชียก็ 2-3 ไฟเยอะไปเช้าเย็นกลับก็ได้
ครับ สะดวกมากสะดวกมาก
หรือจะไปกินขนมจีนเส้นสดจะไปกินจำปาดะทอดมังคุดคัด
ไปกิน โกปี
โกปี
อืม
เม็ดหัวครกยาร่วง
ไปกินอาหารพื้นเมืองปักใต้ครัวในหนังอะไรเงี้ย
ผัด ครัวในหนังครัวทะเลครัวชาวเรือได้หมดแหละ
ครัวทะเล ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดไปเถอะ
ปิดท้ายคุณเปลวสีเงินคนปลายซอย
ครับ
วันนี้เขียนดีมากคุณเปลวชี้ให้เห็นเลยนะครับกรณีที่สนช.จะถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์วันที่ 12 เนี่ย
ครับ
นะครับเขียนตั้งข้อสังเกตไว้ได้ดีนะครับและกรณีคุณสมศักดิ์ด้วยคุณเปลวบอกว่าถอดยิ่งลักษณ์สมศักดิ์นิคมอาจจะไม่มีเวลาเล่าทั้งหมดแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไปดูว่ากรณีของคุณยิ่งลักษณ์นี่ผิดอะไรผิดเรื่องอะไรที่ปปช.ชี้มูลไปนะครับและกรณีคุณสมศักดิ์กับคุณนิคมต่างจากกรณีคุณยิ่งลักษณ์อย่างไรนะครับแล้วถ้าสนช.บางคนไปอ้างว่าโอ๊ยกฎหมายรัฐธรรมนูญยกเลิกไปแล้วไปถอดถอนเขาไม่ได้กฎหมายไม่ได้มีแล้วเนี่ยนะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
เขาก็มีผู้รู้ในแง่กฎหมายเขียนลงไว้ในคอลัมน์ของคุณเปลวเนี่ยนะ
ฮะ
ให้เห็นเลยว่าได้ไม่ได้ไปดูกันเลย
ครับ
แล้วคุณเปลวบอกสนชบางคนที่ชอบอ้างว่ากฎหมายยกเลิกไปแล้วโน่นไปดูประเพณีปฏิบัติเขามี
ครับ
ให้ไปดูกฎหมายที่ใกล้เคียงอย่างยิ่งแล้วก็ยกมาดูว่ามีกฎหมายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง
ครับผมชอบสำนวนคุณเปลวสีเงินจริงไง
ฮะ
เนี่ยแกบอกว่าเนี่ย ตายคารูปู <laughs> ผมชอบเลยตายคารูปูเหมือนนรกจัดสรรเลยคราวนี้ สนช.ก็ไม่มีช่องเฉยเฉยเตะลูกออกไปนอกสนาม
ฮะ
ท่านประธานสนช.จึงบอกอ่านละเอียดแล้วจึงนำเข้าที่ประชุมสนช.สู่กระบวนการถอดถอนตามมาตรา 58 โอ้ชอบตัวตายคารูปู
ครับ ตายคารูปู นรกจัดสรร
ตายคารูปูนี่แหมผมเห็นภาพพจน์เลยอะ ว่าแต่ไม่รู้ปูไหนนะรูปูไหนนะนี่เราไม่รู้
บางทีปูมันออกมาจากรูแล้วก็มาตายอยู่ปากรูใช่ไหมหรือบางตัวเข้าไปตายอยู่ข้างในเลยไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นแหละ
หรือ
โดนยามั้ง โดนฉีดยา
เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้นะรูปูรูปีอะไรเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า
รูปีก็อินเดียรูเปียก็อินโด
นรกจัดสรรเลยคราวนี้เนี่ย
ครับนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละสำนวนป๋าเปลวนี่ผมชอบแกเขียนนี่ทุกวันแหละไปอ่านนะบางทีก็ยาว
เขียนดีทุกวันไปหาอ่านนะอยากให้คุณผู้ชมที่สนใจเรื่องการถอดถอนเนี่ยนะไปดู
ครับ
นะครับเพราะบางฉบับยังไม่อยากให้ถอดอยู่มติชนนี่ก็บอกไม่อยากให้ถอดไทยรัฐวันนี้ก็เขียนหน้า3การเมืองเอาไว้บอกว่าการถอดถอนนี่จะเป็นจุดหักเหแน่นอนจุดหักเห2จุดก็คือว่า1ไทยรัฐมองว่าถ้าไปถอดถอนเนี่ยมีปัญหานะคือเขามองอย่างนั้นแต่2จุดหักเหอีกจุดหนึ่งเราก็มองว่าถ้าไม่ถอดก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ครับ ครับ โอ้เพราะเยอะเลยนะต้องไปดูกันเองก็แล้วกันนะครับ
ครับ
เนี่ยสารส้มมโนโซเชียล นิวโนตเสือสิงห์กระทิง
ครับผู้ช่วย
ผู้ช่วย แล้วก็ไปดูกาแฟดำเรื่องปฏิรูปกับ connection จะไปด้วยกันได้ยังไง
จะตั้งใครก็คิดถึง connection
ก็ไปดูก็แล้วกันแล้วก็
โพสต์ทูเดย์นี้ก็มีทุบโต๊ะหรืออบตไม่ง่ายวันนี้มีข่าวจากคณะกรรมการกระจายอำนาจที่บอกว่าอบตเล็กๆที่เก็บรายได้ไม่ถึง50 ล้านก็จะไปยุบรวมกับอบตอื่นจะได้เก็บรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ก็คงได้ไม่ได้ก็คงดูกันนะประโยชน์อยู่ที่ประชาชนนะครับการกระจายอำนาจ
แล้วก็แมงมูนี่ก็หญิงแกร่ง
ครับ ใครอ่ะ
ก็ดร.รัชดาธนาดิเรก
เดลินิว
เดลินิวใช่ไหมจากเดลินิวใช่ไหม
อันนี้เขาก็เดินสายไปประชุมองค์กรเกี่ยวกับสตรีไงที่คุณหญิงสุภัตราตั้งเอาไว้ไง
อ๋อ
ไปที่เกาหลีอ่ะ
ใช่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 
ฮะ
เป็นองค์กรสตรีระดับโลกอ่ะ
ครับ
คุณหญิงสุภัตราไปวางรากฐานไว้
อันนี้ขนาดเราไม่มีสภาผู้แทนแล้วนะแต่ว่าถึงเวลาเขาประชุมกันก็ไป
ก็ไปก็ดร.การก็ไปชื่อดร.การ
ครับ
รัชดาธนาดิเรก
กลับมาเอาแป้งเกาหลีมาฝากด้วยเด้อ
อีวิสุ
นะ
<laughs> กิมจิไม่เอานะครับขี้เกียจกินกิมจิเปรี้ยว
เปรี้ยว
โอเคอ่ะ
เอาละคงได้ประมาณนี้
ได้ประมาณนี้ครับ
ครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ